วันนี้ต้องพูดถึงคุณธนาธรนิดหนึ่งเมื่อสองวันที่แล้วคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้ออกแถลงข่าวเป็นทางการว่าคุณธนาธรจะฟ้องกลุ่ม ไอ โอ ที่กล่าวหาคุณธนาธรแล้วก็ทางหน่วยงานราชการก็คือหมอพร้อมที่เอาข้อมูลการฉีดวัคซีนคุณธนาธรนั้นออกมาเปิดเผยให้กับสาธารณชนทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อหาที่คุณธนาธรแจ้งมาคือข้อหาที่มากล่าวหาว่าคุณธนาธรนั้นไปแย่งวัคซีนคนแก่ฉีดเรื่องราวเป็นยังไงฮะท่านผู้ชมเรามาตามเรื่องนี้กันนิดหนึ่งคุณธนาธรได้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ปรากฏว่าติดโควิดพอติดโควิดแล้วเนี่ยก็มีคนมาให้กำลังใจคุณธนาธรเยอะ วันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ก็ได้เปิดเผยประวัติการฉีดวัคซีนของบุคคลรายหนึ่งที่เรียกว่าไอตีก่อนติดโควิดผมไม่รู้ท่านหมายถึงอะไรนะฮะท่านมันหมายถึงใครแต่ว่าผมก็เดาเอาเองนะฮะไม่ได้หมายว่าท่านเป็นคนพูดผมก็เดาก็น่าจะเป็นคุณธนาธรโดยที่ข้อมูลออกมาว่าวัคซีนเข็มแรกที่คุณธนาธรฉีดนั้นเป็นแอสตราเซเนกาล็อตที่ เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสอง ผลิตจากสยามไบโอไซเอนซ์คุณธนาธรฉีดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาทุ่มสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์ผ่านไปอีก ห้าหก เดือนคุณธนาธรก็ฉีดอีกเข็มหนึ่งเข็มที่สองโมเดอร์นาวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบโมงสี่สิบสองนาทีที่โรงพยาบาลรามคำแหงเรื่องราวต่างๆนี้เนี่ยความจริงก็ไม่มีอะไรเลยมันก็แค่ฉีดวัคซีนแต่เผอิญเผอิญคุณธนาธรเคยพูดจาอะไรที่เป็นการทำให้คนหลายๆคนซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามคุณธนาธรและก็ไม่ชอบคุณธนาธรวันนี้ผมไม่มีคำว่าชอบหรือไม่ชอบผมมาเล่าเรื่องความจริงให้ฟังว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงวัคซีนแอสตราเซเนกาที่คุณธนาธรฉีดในวันนั้นเนี่ยออกมาจากโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์ผู้รับจ้างผลิตแอสตราเซเนกาซึ่งคุณธนาธรนั้นเคยออก Facebook Live ในหัวข้อที่ว่าวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียโดยคุณธนาธรพูดอย่างนี้นะฮะหลักฐานมีอยู่รัฐบาลต้องการใช้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ในการผลิตวัคซีนเพื่อต้องการเชิดชูและสร้างชื่อเสียงให้กับพระมหากษัตริย์และยังกล่าวหาว่ารัฐบาลแทงม้าตัวเดียวโดยมุ่งหวังให้แอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งเรื่องนี้คุณธนาก็โดนแจ้งข้อหาผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง กล่าวหาให้ข้อมูลอันเป็นเท็จกับพระมหากษัตริย์โดยหลักการแล้วเนี่ยในข้อเท็จจริงเนี่ยคือสยามไบโอไซน์ไม่ได้เป็นเจ้าของแอสตราเซเนกาแต่เป็นบริษัทที่รับจ้างผลิตวัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกานอกจากนี้แล้วการไปฉีดวัคซีนที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาให้ฉีดกับผู้สูงวัยอายุเกินหกสิบปีในขณะที่คุณธนาธรในช่วงนั้นเนี่ยอายุสี่สิบสองปีควรจะได้รับการฉีดซีโนแวคมากกว่าวันนั้นเนี่ยฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็เลื่อนการฉีดเพราะว่าวัคซีนมีไม่พอนี่คือเลยที่มาของข้อกล่าวหาที่คุณธนาธรกำลังเตรียมตัวฟ้องหาว่าคุณธนาธรไปฉีดวัคซีนที่แย่งคนแก่ฉีดท่านผู้ชมครับเรื่องมันไม่เป็นเรื่องเลยจริงแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าเดี๋ยวมันมีที่มาที่ไปทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยสื่อมวลชนก็ไปสัมภาษณ์หมอที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์คุณหมอก็ยืนยันว่าฉีดเข็มที่หนึ่งที่โรงพยาบาลจริงคุณหมอก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณหมออาจจะไม่ได้ติดตามข่าวมาแต่ต้นก็มันก็แค่ฉีดวัคซีนธรรมดานี่เองโดยระบุสรุปแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลในเวลานั้นที่คุณธนาธรไปฉีดเนี่ยเขาใช้ระบบ walk in คือใครก็ได้เดินเข้าไปแล้วก็ฉีดเลยเพราะว่าต้องรีบฉีดเพราะว่าเนื่องจากหลอดหนึ่งในฉีดได้หกเข็มถ้าช้าไปแล้วเนี่ยอายุวัคซีนจะหมดไปโรงพยาบาลก็เลยบอกให้บอกต่อๆกันไปมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดจะได้ครอบคลุมไปได้ส่วนใครจะบอกคุณธนาธรโรงพยาบาลบอกว่าไม่รู้เรื่องวันนัดหมายฉีดวัคซีนโรงพยาบาลก็มีโทรศัพท์ตามจากการตรวจสอบก็มีชื่อคุณธนาธรรวมอยู่ด้วยตอนนั้นโรงพยาบาลก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็บอกว่าฉีดให้ประชาชนแล้วกันฉีดมากสุดเท่าก็มากได้ตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลมีฉีดวัคซีนแล้วปรากฏว่าวัคซีนหมดเมื่อหมดเนี่ยนะฮะก็เลยจำเป็นที่จะต้องพักการฉีดวัคซีนเมื่อพักการฉีดวัคซีนแล้วก็เลยต้องหยุดการฉีดแล้วก็รอล็อตต่อไปที่มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าคนที่โจมตีคุณธนาธรก็บอกคุณธนาธรกล่าวด้อยค่าวัคซีนแต่คุณธนาธรชี้แจงมาบอกว่าไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนแค่เตือนเรื่องรัฐบาลแทงม้าตัวเดียวสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไม่กี่วันเนี่ยมีคนใช้ Facebook เข้าไปถามเรื่องนี้ใน Facebook คุณธนาธรบอกว่าทำไมด้อยค่าแอสตราเซเนกาแล้วจึงไปฉีดวัคซีนก่อนผู้สูงอายุเมื่อด้อยค่าแล้วมีคนหลงเชื่อจึงไม่ไปฉีดทั้งซีโนแวคและแอสตราเซเนกามีคนตายจากโควิด สิบเก้า ด้วยสาเหตุนี้จำนวนมากพอชาวบ้านได้เห็นข่าวการเสียชีวิตของดาราตลกก็เลยเริ่มไปฉีดวัคซีนที่ถูกด้อยค่าคุณธนาธรก็เลยบอกงี้คุณธนาธรบอกว่าข้อวิจารณ์ของผมเรื่องวัคซีนคือผมวิจารณ์ว่าจัดหาแบบแทงม้าตัวเดียวที่มีข้อผิดพลาดจนทำให้เกิดความล่าช้าในกระบวนการฉีดวัคซีนประชาชนเป็นคนละเรื่องกับด้อยค่าวัคซีนคุณธนาธรบอกว่าผมแนะนำว่าก่อนจะกล่าวหาหรือเชื่อในคำกล่าวหาใดๆควรจะมีการศึกษาข้อมูลให้ได้ข้อเท็จจริงซะก่อนเรื่องนี้สามารถตรวจสอบข้อมูลทั่วไปได้ครับแนะนำให้สละเวลาลองอ่านดูสักหน่อยผมไม่ต้องการที่จะมาจับผิดคุณธนาธรแต่ผมจะเอาความจริงเรื่องราวคุณธนาธรที่คุณธนาธรพูดแต่ละเรื่องมาวางให้ดูกับสิ่งที่คุณธนาธรแก้ตัวคุณธนาธรนั้นภูมิลำเนาอยู่ที่เขตประเวศอยู่ในหมู่บ้านเล็กไซวิลล่าสองถนนบางนาตราดกมเจ็ดทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะเพราะว่าคุณธนาธรในการเลือกตั้งปีสองห้า ห้าหกสอง เคยพาภรรยาไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งณเขตเลือกตั้งที่ประเวศกรุงเทพมหานครคำถามมีอยู่ว่าทำไมคุณธนาธรจึงได้ไปฉีดวัคซีนข้ามจังหวัดถึงพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการอยู่คนละฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเป็นเพราะว่าฐานการผลิตของเครือไทยซัมมิตของครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคุณธนาธรใช้เส้นสายบริษัทตัวเองเพื่อให้ได้โควต้าวัคซีนแอสตราเซเนกาของโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวัฒยานนท์เอาละย้อนกลับไปเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์กำลังผลิตมีอยู่จำกัดเพราะต้องส่งไปยังประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนส่วนใหญ่ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีจะได้ฉีดวัคซีนซูโนแวคซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อตายนำเข้าจากประเทศจีนมีเฉพาะผู้สูงอายุเกิน หกสิบ เท่านั้นและกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังจะได้ฉีดแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนแบบ viral vector ที่ทยอยส่งมอบเป็นล็อตๆไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์จะมีวัคซีนเยอะเขาเองก็มีวัคซีนไม่พอฉีด สิบเจ็ด กรกฎาคมโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์ประกาศขอเลื่อนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่มีนัดฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเนื่องจากโรงพยาบาลยังไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนซึ่งก็จะแจ้งให้ทราบทีหลังถ้ามีการจัดสรรเพิ่มเติมเมื่อไปค้นข้อมูลยังพบว่าในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณธนาธรฉีดกรกฎาคมนะครับโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์มีการประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าได้มีการฉีดวัคซีน สิบเก้า เข็มที่หนึ่งสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปโดยเป็นการเลื่อนนัดผู้ได้คิวมาตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคมถึง สิบสาม สิงหาให้มาฉีดวัคซีนในวันที่ สิบ สิงหาพร้อมยังประกาศยังย้ำว่าสำหรับผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคและประชาชนทั่วไปอายุ สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปีขอให้รอไปก่อนเนื่องจากวัคซีนที่ได้มาเป็นวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุซึ่งมีความเสี่ยงสูงคำถามมีอย่างนี้ครับอ่านจากแถลงการของโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์แล้วเกิดคำถามถามว่าแล้วทำไมคุณธนาธรจึงสามารถ walk in ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นที่คุณธนาธรอ้างว่าไม่เคยด้อยค่าวัคซีนแต่เพียงเตือนรัฐบาลเรื่องแทงม้าตัวเดียวความจริงแล้วท่านผู้ชมครับคุณธนาธรบอกไม่เคยด้อยค่านะคุณธนาธรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุว่ายอมรับผิดเรื่องโคแวคหลังจากที่ผ่านไปแล้ว เก้า เดือนและเมื่อไหร่จะยอมรับผิดพลาดเรื่องการแทงม้าตัวเดียวที่ทำให้คนไทยได้รับฉีดวัคซีนช้าน้อยและไม่มีประสิทธิภาพผมจะรอฟังคำแถลงการยอมรับความผิดพลาดอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลและคุณประยุทธ์การที่คุณธนาธรลงใน Twitter บอกว่าแทงม้าตัวเดียวที่ทำให้คนไทยได้รับวัคซีนช้าน้อยและไม่มีประสิทธิภาพม้าตัวเดียวนั้นหมายถึงแอสตราเซเนกาที่ไทยเป็นฐานการผลิตและสั่งซื้อมากที่สุดคือ หกสิบเอ็ด ล้านโดสคำว่าได้รับวัคซีนช้าและน้อยไม่เถียงเพราะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่คำพูดของคุณธนาธรใน Twitter ที่บอกว่าไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยหมายถึงอะไรล่ะแล้วที่คุณธนาธรติดโควิดทั้งที่ฉีดวัคซีนเทพ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างโมเดอร์นาเข้าใจว่าเป็นวัคซีนที่คุณธนาธรเสียเงินซื้อเองกับโรงพยาบาลเอกชนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเองวันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณธนาธรว่าวัคซีนมีไว้กันตายไม่ได้กันติดเพราะฉะนั้นพรรคพวกและสาวกของคุณธนาธรออกมาปั่นว่าวัคซีนเทพต้อง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั้นจะยี่ห้อใดก็แล้วแต่แล้วก็มีคนหลงเชื่อพวกคุณไม่ยอมฉีดวัคซีนบอกว่าวัคซีนจีนเป็นวัคซีนด้อยคุณค่าวัคซีนเซินเจิ้นวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนพระราชทานคำพูดอย่างนี้เนี่ยพวกคุณจะรับผิดชอบได้ไหมคุณธนาธรนี่จับโกหกคุณชัดๆเลยนะไปดู Twitter คุณได้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะฟ้องชาวบ้านก็ไปยังไงในเมื่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ยังไงศาลก็ยกฟ้องอย่าไปเสียเวลาแก้เกี้ยวเลยคุณธนาธรสิ่งหนึ่งซึ่งคุณควรจะแก้ไขคืออะไรไหมผมเคยเตือนทั้งคุณธนาธรคุณปิยบุตรและคุณช่อพรรณิการวมทั้งคุณพิธารวมถึงพรรคพวกคุณว่าไม่ว่าคุณจะใช้ชื่อพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวหน้าคณะพรรคก้าวไกลหลายครั้งกรุณาอย่าอวดฉลาดที่สำคัญอย่าหน้าไหว้หลังหลอกอย่าหลอกคนอย่าหลอกเด็กหลอกเยาวชนไปติดคุกไปตายแทนอุดมการณ์คุณเพราะคนเหล่านั้นเขามีพ่อมีแม่มีคนที่เขารักเหมือนกันมันไม่ผิดหรอกครับคุณธนาธรที่คุณจะมีอุดมการณ์หรือแสดงความเห็นอะไรต่อบ้านเมืองแต่การกระทำของคุณจะเป็นเครื่องชี้วัดว่าพวกคุณเป็นของจริงหรือของปลอมเป็นพวกพูดอย่างทำอย่างหรือเปล่าที่ผ่านมานะครับคุณธนาธรก็พิสูจน์กันหลายเรื่องแล้วพวกคุณเป็นของจริงหรือของปลอมพูดอย่างทำอย่างหรือพวกดีแต่พูดหรือเปล่ากรณีวัคซีนคำพูดคุณธนาธรก็เป็นกรณีหนึ่งล่าสุดที่ผมเอาข้อความใน Twitter ของคุณมาเปิดเผยให้คนเขาดูว่าคุณพูดจริงๆว่าวัคซีนที่มีอยู่นั้นประสิทธิภาพด้อยค่าแทงม้าตัวนี้คือแอสตราเซเนกาแล้วคุณต่อด้วยมีประสิทธิภาพที่ต่ำนั่นคือการด้อยค่าแอสตราเซเนกาเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณบอกว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาด้อยค่าแล้วคุณมาฉีดทำไมนั่นก็เป็นข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทก่อนหน้านั้นคุณออกมาโจมตีสถาบันกษัตริย์โจมตีสำนักงานทรัพย์สินแต่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ครอบครัวคุณกลับต้องการหาประโยชน์กับที่ดินทรัพย์สินแถวแถวแยกราชประสงค์ชิดลมกรณีวัน เอ็ม ดี บี ที่คุณช่อพรรณิกาอ้างเป็นตุเป็นตะว่าโยงคนโน้นคนนี้ในประเทศไทยแต่มาวันนี้เอาเข้าจริงไม่มีอะไรสักอย่างเลยดีลไฟเซอร์ทิปของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่อ้างกลางสภาว่ามีรุ่นพี่อยู่ เอ็ม ไอ ที เป็นผู้บริหารไฟเซอร์ในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อที่โม้ผมเนี่ยไม่ปฏิเสธว่าการเมืองเก่านักการเมืองรุ่นเก่าแย่จริงๆโกหกพกลมเอาตัวรอดตบัดสัตว์เอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นเห็นแก่ตัวแต่ผมถามจริงๆนะคุณธนาธรพวกคุณที่อ้างว่าเป็นอนาคตใหม่คณะก้าวหน้าก้าวไกลทำตัวอย่างนี้เล่นการเมืองอย่างนี้ดีแล้วใช่ไหมแล้วคนอย่างผมเนี่ยประชาชนลูกหลานคนไทยจะมีทางเลือกอะไรเพราะดูแล้วคุณก็ไม่แตกต่างอะไรกับพวกนักการเมืองหรือทหารที่คุณด่าเลยแม้แต่นิดเดียว